สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องล็อกกิ๊กพารวยอยู่ขณะนี้ตอนนี้เนาะค่ะ มื้อนี้ล็อกกิ๊กก็เหมือนเดิมค่ะ มาเจอกันกับคลิปที่สามของวันเนาะคลิปที่สามมื้อนี้ล็อกกิ๊กสิเอาแนวทางลาวพัฒนาเหมือนเดิมค่ะ ของเจ๊ ปากแดง เจ๊ตาพารวย แล้วก็ล็อกเทียนทะเลเนาะค่ะ มาให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้เบิ่งต่อเนื่องต่องวดแบบยาวๆเนาะ หว่างยานี่ฝนมายังค่ะค่ะ เลยพักไปช่วงหนึ่ง ตอนนี้ฝนซาแหน่จักหน่อยก็เลยฟ้าวอัดคลิปอีกเนาะ เพราะว่า เสียงฝนมันก็สิแรงแน่เนาะ มันดังใส่สังกะสี หลังคายังเป็นสังกะสีอยู่ค่ะ <laughs> เสียงมันเลยสิดังแน่ อ่า ก่อนที่สิไปเบิ่งตัวเลขแนวทางเนาะค่ะ ก่อนอื่นเรากิ๊กก็ต้องกราบขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับเนาะค่ะบ่ว่าสิเป็นคนเก่าคนใหม่ ทุกๆคลิปก็สิต้องเว้าคำเก่าเนาะ เพราะว่ามันขาดบ่ได้ ลืมบ่ได้ก็คือ เอฟ ซี แฟนคลับ แล้วก็แนวทางตัวเลขจาก ทุกๆเซียน ต้องกราบขอบพระคุณหลายๆ โดยเฉพาะคลิปนี้เนาะค่ะ เป็นของเจ๊ตาพารวย เจ๊ปากแดง แล้วก็ล็อกเทียนทะเลต้องกราบขอบพระคุณหลายๆเนาะค่ะ ที่ให้แนวทางมาวางทางช่อง อย่างต่อเนื่องต่องวด เลขทุกตัวเนาะค่ะ เอามาเป็นแค่แนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังเหมือนเดิมคือเก่าเช่นเคย ถ้าเลขบ่เข้าบ่ปังแล้วกิ๊กก็ต้องขออภัย เอฟ ซี แฟนคลับสำหรับแนวทางบ่ว่าจะเป็นของเซียนใดเนาะ ต้องขออภัยไว้ก่อนล่วงหน้า แต่ว่า คลิปนี้เนาะ สำหรับสายวิ่งสายรูดมากันแบบเต็มเหนียว มาทั้งสองตัวเลยค่ะ ทั้งสามเซียนมาทั้งสองตัว กับแนวทางลาวพัฒนา ของเจ๊ตาพารวยเจ๊ปากแดงแล้วก็ล็อกเทียนทะเล เพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะคะเราไปเบิ่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาต่องวดของวันศุกร์ที่จะถึงนี้กันเลยค่ะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของเจ๊ตาพารวยเนาะสำหรับเมื่อคืน เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ วันที่สิบสองสำหรับวันพุธที่ผ่านมาเข้าไปที่ อ่า ตัววิ่งตัวรูดทั้งสองตัวเนาะทั้งแปดแล้วก็สี่ทั้งบนทั้งล่าง เขาทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะสำหรับแนวทางของเจตาที่ให้มาให้แปดแปดออกอ่าเบิ้ลแปดแปดเนาะออกแปดเก้าเก้าแปด แต่ว่าวิ่งรูดทั้งสองตัวบ่พลาดแน่นอนสำหรับแปดและก็สี่มาทั้งสอง ปังปังตัวงวดสำหรับ ลาวพัฒนาของเจตา เดินดีไม่ขาดสายเดินยาวตลอด ตลอด นะคะสี่งวด สี่งวดของเดือนนี้ยังไม่หลุดเนาะสำหรับสองตัวมาตัวแล้วก็มาทั้งสองตัวเนาะกับแนวทางลาวพัฒนาของเจตาพารวยอ่ะไปต่อค่ะ ไปต่อกับแนวทางใหม่ อ่าสำหรับของเจ๊ตาพารวย ลาวพัฒนาวิ่งรูดเนาะค่ะเพิ่นให้มามีห้ากับสาม เด่นที่ห้าและก็สาม สองตัว สี่หางให้มามีสามห้า สามหก สามหนึ่งสามศูนย์ เน้นที่สองหางสำหรับสองตัวมีสามห้าสามศูนย์ค่ะตัวเน้นตัวจอเนาะค่ะเลขเบิ้ลห้าห้ากับสามสาม สามตัวสามหางมีห้าสามหนึ่งห้าสามศูนย์แล้วก็ห้าห้าสามตัวเน้นตัวเจาะที่หนึ่งหางสำหรับสามตัวมีห้าห้าสามค่ะตัวเน้นตัวเจาะของเจตาพารวยอ่ะ แคปหน้าจอเอาค่ะไปจะไปต่อตามต่อกับของเจตาพารวย ยาวๆ กับแนวทางลาวพัฒนาต่องวดของเจตาเด่นที่ห้าแล้วก็สามนะคะสายวิ่งสายรูด สองตัวเน้นเจาะมีสามห้ากับสามศูนย์ สามตัวเน้นที่ห้าห้าสามค่ะตัวเลขแนวทางของเจตาพารวยอ่ะแคปหน้าจอไปต่อเนาะค่ะ ไปต่อกับล็อกเทียน ล็อกเทียนทะเล ล็อกเทียนทะเลกับเขาทั้งสองตัวค่ะทั้งบนทั้งล่างสองแล้วก็แปดเด่นที่สองเด่นที่แปด มาทั้งสองตัวเลยค่ะของ ล็อกเทียน มาเต็มเต็มเหมือนกันเนาะสายวิ่งสายรูด กับแนวทางลาวพัฒนาของเพิ่น งวดที่แล้วอาจจะหลุดไปเนาะงวดวันที่เจ็ดที่ผ่านมาหลุดไป วันที่ห้าเข่า วันที่สามเข่าเนาะหลุดไปหนึ่งงวดสำหรับสี่งวดที่ให้มาไปเบิ่งงวดที่ห้าว่าสิปังต่อเนื่องต่องวดบ่กับแนวทางทั้งสายวิ่งสายรูดสายจับคู่สายเน้นสายเจาะ ลองตามกันเบิ่งเนาะค่ะ กับของเลข ล็อกเทียนทะเล เขียนยาวเลยตัวเนี้ยล็อกเทียนทะเลเขียนว่าเลขล็อกเทียนทะเลนะอันเดียวกันเด้อค่ะนี่ ไอไออันเดียวกันเด้อค่ะนี่ไอ ของแนวทางของล็อกเทียนทะเลลาวพัฒนาเนาะค่ะวิ่งรูดเปิ้นไหมามีสองกับแปด เด่นที่สองกับแปด สองตัวหกหางมีสองหกสองเจ็ดสองแปดแปดหกแปดเจ็ด แล้วก็แปดห้า เน้นที่สามหางสำหรับสองตัวมีสองหกสองแปดแปดห้า ตัวเน้นตัวจอเนาะค่ะเบิ้ลสองสองกับแปดแปด สามตัวสี่หางมีแปดสองหกแปดสองเจ็ดแปดสองแปดแล้วก็แปดแปดห้าเน้นที่สองหางสำหรับสามตัวมีแปดสองหกกับแปดแปดห้า ตัวเน้นตัวจอนะคะ ย้ำอีกหนึ่งครั้งเด่นที่สองกับแปด สองกับแปดสองตัวเน้นสามหางมีสองหกสองแปดแล้วก็แปดห้า สามตัวเน้นสองหางมีแปดสองหกแปดแปดห้าค่ะ แคปหน้าจอเอาค่ะใครจะไปต่อกับล็อกเทียนทะเล แนวทางดีๆของทั้งสามเซียนอ่ะกราบขอบพระคุณหลายๆ ไปต่อของเจ๊ปากแดงค่ะ เจ๊ปากแดงกับแนวทางลาวพัฒนา อ่า นี่ก็สองตัวมาทั้งสองเนาะ กอดข้อกันมาพร้อมอันนี้ เลขกอดข้อกันมา สองกับสี่ รูดสี่กับรูดสี่กับเขารูดสองกับเขาเนาะรูดสี่แบบไม่ต้องกลับรูดสองกับอาจจะกลับเนี่ย แต่ มานะคะ มาทั้งสอง เบิ่งงวดที่แล้วของเพิ่นแหน่อ่างวดที่แล้ววันที่เจ็ดที่ผ่านมารูดเนาะค่ะ เพิ่งจะหลุดไปหนึ่งงวดเนาะสำหรับสี่งวด ภายในเดือนนี้ งวดสี่งวด งวดที่สี่งวดที่ห้าตามต่อ ตามต่อตามต่อ งวดที่ห้า ของเดือน มีนาคมวันที่สิบสี่มื้ออื่นศุกร์สุดสัปดาห์เอาไปรุ่นเอาไปเป็นแนวทางอีกหนึ่งทางเลือกกับเจ๊ปากแดงไผจิมานจิเฮงไปกับเพิ่นกะ ตามมาค่ะ เตรียมตัวแคปหน้าจอหรือเตรียมตัวจดไว้อย่าลืมนะคะลาวพัฒนาวิ่งรูดของเจ๊ปากแดง ไหมามีสามกับหกค่ะเด่นที่สามกับหก สองตัวหกหางมีสามหาเอ้ยสามสอง สามสองสามหนึ่งสามศูนย์ หกสองหกหนึ่งหกศูนย์เน้นที่สี่หางสำหรับสองตัวมีสามสอง หกสองหกหนึ่ง สามศูนย์ ตัวเน้นตัวเจาะค่ะ เบิ้ลสามสามกับหกหก สามตัวสี่หางสามหกสองสามหกหนึ่งสามหกศูนย์แล้วก็สามสามหกเน้นที่สองหางสำหรับสามตัวมีสามหกสองกับสามสามศูนย์ตัวเน้นตัวเจาะเนาะ อ่ะแคปหน้าจอกับเจปากแดงไปต่อตามต่อไปสิไป กันยาวๆคืนนี้ คลิปที่สามของวันเนาะลงยาวๆแต่อาจจะไปลงรวดเดียวเนาะเผื่อแยกเผื่อ เอฟ ซี อยากเบิ่งไปทีละคลิปทีละเซียนเนาะ อย่างไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องเรากิ๊กพร้อมเด้อค่ะฝากเป็นกำลังแรงใจให้กับแนวทางทุกๆเซียนแล้วก็ ช่องของเรากิ๊กพร้อมเนาะค่ะกราบขอบพระคุณหลายๆ อ่ะย้ำอีกครั้งเนาะค่ะ สามกับหกเนาะค่ะเด่นที่สามกับหกสองตัวเน้นสี่หางมีสามสองสามศูนย์ หกสองแล้วก็หกหนึ่งค่ะตัวเน้น สามตัวเน้นสองหางมีสามหกสองสามสามศูนย์ค่ะตัวเน้นตัวเจาะอ่ะแคปหน้าจอไปต่อกับเจปากแดงกัน จัดไปค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เหมือนเดิมคือเก่าเนาะขอให้ เอฟ ซี ปังๆมันๆเฮงๆไปกับตัวเลขแนวทางบ่ว่าสิเป็นของเจปากแดง ล็อกเทียนทะเล หรือจะเป็นของเจ๊ตาพารวยมักของผู้ใดชอบของผู้ใดจัดไปอย่าได้เสียเนาะ มักเซียนใดจัดเซียนนั่น ขอให้ เอฟ ซี ปังๆมันๆไว้ลุ้นกันวันศุกร์แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้เรากิกะกลับขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ